โสทิเตโหตุสัพพรา ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับอารามออนไลน์ วันนี้หัวข้อ ก็เป็นธรรมะจากพระไตรปิฎก ในชุดเรียนธรรมจากคำของพระพุทธเจ้า ส่วนจะเป็นพระสูตรอะไร สาระว่าอย่างไร นิมนต์ท่านอารยันได้เล่าย่อๆให้โยมทั้งหลายได้ฟังกัน
โสทิเต โหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่าน Good evening นะครับ everyone ดังนั้นพระสูตรในวันนี้เนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 12 ชื่อว่าอวกุชชสูตร ว่าด้วยบุคคล มีปัญญาเหมือนหม้อคว่ำ ว่าด้วยบุคคล มีปัญญาเหมือนหม้อคว่ำ พระพุทธองค์ตรัสถึงบุคคล3ประเภท ที่ได้ฟังธรรมแล้วเนี่ย มีปัญญาหรือมี3ลักษณะ ลักษณะที่1เนี่ยมีปัญญาเหมือนหม้อคว่ำหมายถึงยังไง เวลาคนเราเนี่ยไปฟังเทศน์จากพระ in the monastery หรือที่วัดเนี่ยตอนเช้าทำบุญตักบาตรไปใส่บาตรไปให้ทานต่อจากนั้นถึงช่วงฟังเทศน์เนี่ยฟังเทศน์ไปนะ จำอะไรไม่ได้สักอย่าง nothing เลยจำอะไรไม่ได้สักอย่างเหมือนหม้อที่มันคว่ำอ่ะ หม้อที่คว่ำเนี่ยเวลาใส่น้ำลงไปเนี่ยมักไม่มีน้ำในหม้อเลยเพราะมันคว่ำอยู่ภาษาที่เราเรียกกันก็คือน้ำเต็มแก้วอ่ะคือใส่อะไรเพิ่มเข้าไปไม่ได้เลย บุคคลประเภทที่สองพระพุทธองค์ตรัสว่าเหมือนชายพก ปัญญาเหมือนชายพกคืออะไรเดี๋ยวพระอาจารย์จะอธิบายต่อใช่ไหมครับ
ดร.สันทัดดีกว่า
โอเคงั้นพระอาจารย์สันทัดอธิบายต่อ
แกเป็นคนรุ่นเก่าแกเป็นคนรุ่นเก่าแกน่าจะรู้
เดี๋ยวผมติดลม โอเคครับ
ว่าชายพกคืออะไรแล้วเอาไปพกไปตรงไหน
ครับ
สำหรับ คนบางคนนะเปรียบเสมือนผู้มีปัญญาเหมือนกับชายพกนะ ชายพกเนี่ยเหมือนกับคนที่ฟังธรรมะนะในขณะที่ ไปที่วัดเนี่ย ฟังธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนพระภิกษุนะ เราทั้งหลายก็เหมือนกันนะไปฟังธรรมะเนี่ย ได้รู้ข้ออรรถข้อธรรมนะ มีโยนิโสมนสิการในการฟังธรรมะจำได้หมดเข้าใจนะเข้าใจในสิ่งที่พระท่านเทศเข้าใจในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนในขณะนั้นแต่พอฟังจบแล้วก็ลุกขึ้นนะคุณโยมนะลุกขึ้นแล้วลืมทันทีเลยเหมือนคนสมัยก่อนในมีชายพกเนี่ยเอาของอะไรใส่ตรงที่ชายพกท่าเนี่ยที่ดึงขึ้นมาวางไว้ที่หน้าท้องนะโยมนะถ้าลุกขึ้นแล้วก็หลุดทันทีเลยนะ หายไปหมดเลยนะสิ่งที่ได้ยินได้ฟังในขณะที่พระท่านเทศนั้นจำไม่ได้สักอย่างเลยหลังจากเดินออกไปไม่มีสติมาเรียกว่าไม่มีสติ รู้จำในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังข้ออรรถข้อธรรมจากพระจากครูบาอาจารย์จากพระพุทธเจ้าท่านเลยเปรียบเสมือนว่าบุคคลประเภทที่สองนี่คือบุคคลที่มีสติปัญญาเหมือนชายพก
คือเอาขนมนมเนยใส่ชายพกไว้นั่งฟังพระนะ
ครับ ครับ
ขนมเต็มตัก
ครับ
<laughs> พอลุกขึ้นมาร่วงหมดเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ฟังพระท่านเทศจบแล้วก็จำอะไรไม่ได้สักอย่าง
ครับ
ครับ
นี่ปัญญาเหมือนชายพก ต่อไปปัญญาแบบที่สาม เป็นแบบไหนก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์กันนิมนต์ท่านอาริยเล่าสั้น
<laughs> สั้นๆใช่ไหมครับ <laughs> สั้นๆระดับไหนครับ
ๆใช่ ไม่ ก่อนอื่นเราต้องเล่าพระสูตรก่อนไงแล้ววิเคราะห์ทีหลังไง
โอเค โอเคครับ understand ครับ บุคคลประเภทที่3เนี่ย ผู้มีปัญญาเหมือนหม้อหงาย หม้อหงายหมายถึงอะไร เราสังเกตดูว่าหม้อหงายเนี่ย เวลาหงาย ถ้าเปรียบเหมือนตอนเนี้ย เหมือนน้ำที่เหมือนแก้วเปล่าอ่ะ หม้อหงายหรือแก้วเปล่าเนี่ย เวลาเติมเข้าไปนะ ก็จะเต็มก็จะรับได้ เหมือนบุคคลที่เข้าวัดไปแล้วไปฟังธรรมเนี่ย เหมือนแก้วเปล่าเหมือนหม้อหงาย พระธรรมคำสั่งสอนที่พระท่านเทศ เวลาพระท่านเทศเนี่ยก็จะรับเข้ามาในจิตในใจ เสร็จแล้วเนี่ยรับมาในจิตในใจไม่พอ จำได้ตอนนั้น จำได้ตอนนั้นเมื่อลุกขึ้นแล้วก็ไม่ร่วงลงไป จำได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอีก นี่คือบุคคลประเภทที่3 บุคคลมีปัญญาเหมือนหม้อหงาย เหมือนแก้วเปล่าที่พร้อมจะรับพระธรรมคำสั่งสอน และน้ำเข้ามาเติมเต็ม always อยู่เสมอครับ
เอาละเราได้คนที่มีปัญญาสามแบบ สรุปอย่างนี้ก่อน แบบที่หนึ่งปัญญาเหมือนหม้อคว่ำ ใช่ไหม
ครับ
ไปฟังเทศฟังธรรมแล้ว ลุกออกมานี่คือจำอะไรไม่ได้เลยเหมือนหม้อที่คว่ำไว้ กลางสายฝนน่ะเนี่ยฝนตกตลอดคืนน่ะมันเต็มไหม
ครับ
ก็ไม่เต็ม แบบที่สอง ปัญญาเหมือนชายพก นั่งฟังเทศฟังธรรม เอาห่อผ้าเนี่ยวางไว้บนตัก มีขนมนมเนยของขบของเคี้ยว วางเต็มไปหมดเลย พอพระท่านเทศจบลุกขึ้นยืน ขนมนมเนยต่างๆร่วงลงพื้นหมดเลย ก็เหมือนกันคนไปฟังเทศฟังธรรมแล้ว ลุก ตอนฟังก็จำไม่ได้ว่าท่านเทศอะไร นะเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเป็นยังไงก็จำไม่ได้
ครับ
ลุกออกจากวิหารมาก็ไม่เหลืออะไรเลย
อื
ซึ่งก็มีตัวอย่างทั่วไปเนี่ยโยมที่มาที่ไร่เชิญตะวันจำได้ไหม
ครับ
เราบอกธรรมะให้ฟัง จำอะไรไม่ได้เลย นั่นแหละก็มันก็มีตัวอย่างอยู่ทั่วไปเนี่ย
ครับ
เอาต่อไปก็ปัญญาแบบที่สามปัญญาเหมือนหม้อหงาย หม้อที่หงายเอาไว้ฝนตกทั้งคืนเต็มไหม
เต็มครับ
ต่อให้ตกทีละหยดก็เต็ม
ครับ
ใช่ไหมล่ะ บางคนเหมือนกันไปฟังเทศฟังธรรมแล้วก็จำได้ทั้งหมดเลยตอนท่านเทศก็จับประเด็นได้
ครับ
ลุกออกมาก็จับประเด็นได้
ครับ
กลับไปบ้านก็จับประเด็นได้ ล่วงกาลผ่านไปก็ยังจดจำรำลึกถึงได้
ครับ
นี่คือปัญญาแบบหม้อหงาย
ครับ
พุทธองค์บอกว่า ปัญญาแบบหม้อคว่ำนั้นไม่ดีเลย
อืม
คือคุณจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เป็นบุคคลที่ใช้ไม่ได้
ครับ
ปัญญาแบบชายพกก็ดีขึ้นมาหน่อย
ครับ
ยังพอจำอะไรได้บ้างแม้จะไม่ได้ทั้งหมด เหลือนิดๆหน่อยๆติดหัวก็ยังดี
ครับ
ส่วนปัญญาแบบหม้อหงายบรรจุน้ำได้เต็มทั้งหมด นี่คือคนที่พึงประสงค์ พระองค์ตรัสเอาไว้ในท้ายพระสูตรนี้ว่า ในสามกลุ่มนี้คนมีปัญญาแบบหม้อหงายจึงมีโอกาสบรรลุธรรมและดับทุกข์ได้
ครับ
เอาละ นี่ก็คือเนื้อหาของอวกุชสูตร
ครับ
จากพระไตรปิฎกเล่มที่
20
20 นะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในชีวิตจริง นิมนต์ทั้งสองรูปนะเล่า case study ให้ฟังว่าในชีวิตจริงๆเคยเจอไหม คนมีปัญญาสามแบบนี้ นะ ท่านสันทัดนิมนต์ก่อนครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องวิเคราะห์ยาวแล้วทีนี้ เมื่อกี้เป็นการปูพื้นเรื่อง พระสูตรอวกุชสูตร พุทธองค์บอกว่าปัญญาของคนที่มาฟังเทศฟังธรรม มีสามแบบ แต่ละแบบก็ได้เล่าไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันว่า ในชีวิตจริงๆนะ เราเคยเจอกันบ้างไหม คนที่มีปัญญาสามแบบนั้น วันนี้เรานั่งหน้าวิหารก่อนนะ ยังไม่ต้องเข้าไปพรุ่งนี้ค่อยเข้าไปดีไหม ค่อยๆเลื่อนลำดับไป <laughs> ตามปัญญานะ ใช่ไหมดร.สันทัด <coughs> อ้าว สององค์ใครจะวิเคราะห์ก่อน ว่าเมื่ออ่านพระสูตรนี้แล้วได้เรียนรู้อะไร ที่จะมาแบ่งปันให้ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังบ้าง นิมนต์ครับ
การเรียนรู้ ใน การฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จากประสบการณ์ที่ ได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัส กับบุคคลที่มีสติปัญญา เวลาฟังอะไรแล้วเนี่ย สามารถที่จับประเด็นแล้วก็ สรุปออกมานะ สรุปออกมาเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ สามารถเอามาถ่ายทอดต่อ เมื่อครั้งที่ อาตมาแล้วว่าผมเนี่ยมีโอกาส ไปเรียนหมายโค้ดนะ มีคุณโยมท่านหนึ่งเนี่ย ซึ่งเขาจะอยู่ในหลังห้องเลยอยู่ในห้องเวลาพระวิทยากรฟัง วิทยากรบรรยายนะแต่ละวันเนี่ยก็จะมีวิทยากร บรรยาย ในเรื่องนั้นๆนะ ทั้งวันเลยแล้วก็ทำเวิร์กช็อปด้วย พอเสร็จเนี่ยตอนเย็นก่อนที่จะกลับเนี่ย คุณโยมท่านนี้ก็จะทำหน้าที่ในการ มาสรุป คือคนคนเดียว ฟังแล้วก็เขียนสรุปออกมา ขึ้นชาร์ตทีเดียวเลย คิดดูว่า วิทยากรเนี่ยบรรยายเป็นครึ่งวันนะ บรรยายครึ่งวันแต่โยมคนนี้ อยู่หลังห้องนะ แล้วก็สรุปอยู่ในแผ่นเดียวขึ้นชาร์ตแผ่นเดียว แล้ว พูดเป็นฉากๆเลย คือ พอฟังแล้วทึ่งมากๆเลยว่าเรานั่งฟังก็ยังมึนอยู่เลยนะยังงงอยู่เลยแต่โยมท่านนี้อยู่ข้างหลังนะ อยู่ข้างหลังเวทีแล้วก็จด เราก็ตอนแรกก็แปลกใจว่าไอโยมที่อยู่ด้านหลังนั้นทำอะไร ปรากฏว่าฟังไปด้วยแล้วก็วาดภาพไปด้วยนะ วาดภาพไปด้วย พอเสร็จก่อนที่จะกลับตอน4 โมงโยมท่านนี้ไปหน้าเวที แล้วก็สรุปนะสรุปขึ้นชาร์ตพูด10 นาที จบทั้งหมดนะฟังรู้เรื่อง ได้ประเด็นจับประเด็นได้ทั้งหมดว่าที่พูดมานั้นคือเรื่องอะไร เอาไปใช้ต่อได้ด้วย นี่คือคนที่มีสติปัญญาในระดับที่3ฟังแล้วจับประเด็นได้แล้วนำไปส่งต่อได้นี่เป็นประสบการณ์เห็นแล้วทึ่งมากๆเลยนะ
คือมีคนที่มีปัญญาแบบ หม้อหงาย
ครับ
เก็บทุกเม็ดได้จริงๆ จากประสบการณ์ตรง ท่านอารยัน
ครับ
มีอะไรจะแบ่งปัน ในบรรดาคนที่มีปัญญา3ประเภท หรือว่ามีหลักในการพัฒนาปัญญาอย่างไรบ้าง ถึงจะกลายเป็นคนที่ มีปัญญาแบบหม้อหงาย
ครับ ทำให้ผม นึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง I have the story to tell all of you ถึงปัญญาของคนเราเนี่ยที่ประสบพบเจอความทุกข์หรือปัญหาต่างๆในชีวิตเนี่ย แต่เพราะปัญญา3ระดับนี่แหละ ที่รับรู้หรือแก้ไขปัญหาตรงนั้นและผลก็ต่างกันครับ มีเด็กอยู่3คนนะ เด็กอยู่3คนเนี้ยวันหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยร้องไห้อยากกินเฟรนช์ฟรายทอด คนแรกเนี่ย
เรื่องเก่าไหม
น่าจะไม่มีโยมได้ยินในไลฟ์สด Facebook ครับใน Clubhouse
มันจะคุ้นๆน่ะ
ใน Clubhouse น่าจะเคยได้ยิน
โอเค
แต่ใช่แต่คนละแพลตฟอร์มไงครับ ใน Clubhouse น่าจะได้ยินละ
โอเค
ใน Facebook น่าจะยัง
นะ
<laughs> ถ้าได้ยินก็โอเคนะโยมนะ เด็ก3คนนี้วันหนึ่งเขาอยากกินเฟรนช์ฟรายมาก เด็กคนแรกเนี่ยก็ร้องไห้ แม่ก็บอกว่าลูก ถ้าลูกเนี่ยอยากกินเฟรนช์ฟรายทอดนะ ตอนนี้น้ำมันพืชที่บ้านหมด ลูกเนี่ยต้องวิ่งไปซื้อน้ำมันพืชที่ร้านขายของชำก่อน คนแรกเนี่ยตั้งชื่อว่าชื่อน้องวัน น้องวันเนี่ยก็วิ่งไปที่ร้านขายของชำ พอไปร้านขายของชำปุ๊บ ซื้อน้ำมันพืชปั๊บ จ่ายเงินเป็นอาลีเพย์เลยนะ ปุ๊บ เสร็จแล้วหยิบน้ำมันพืชมาขวดหนึ่ง วิ่งกลับบ้าน แต่ในระหว่างทางกลับบ้านนั่นเอง น้องวันเนี่ยเผอิญไปสะดุดกับหินก้อนหนึ่ง เธอล้มลงไป น้ำมันพืชที่ถือมาเนี่ยก็หกไปครึ่งขวด ตอนที่น้ำมันพืชหกไปครึ่งขวดนั่นเอง น้องวันเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจ บอกกับตัวเองว่า I'm so sad I'm feel very sad ฉันเสียใจมากๆเลย น้ำมันพืชที่ซื้อมาหกไปครึ่งขวด เสียใจมากๆเลย น้องวันเดินถือน้ำมันพืชที่เหลืออยู่อีกครึ่งขวด เดินร้องไห้กลับไปที่บ้าน พอแม่เห็นเข้าเนี่ย น้องวันก็บอกแม่ว่า แม่ I'm so sorry หนูขอโทษ หนูเสียใจมากๆเลย ทำน้ำมันพืชหกไปครึ่งขวด ในตอนนั้น แม่ก็บอกว่าลูก no worry ไม่เป็นไรนะ แม่ก็บอกให้น้องหนึ่ง ลูกคนที่สองเนี่ย วิ่งไปซื้อน้ำมันพืชที่ร้านขายของชำต่อ ลูกคนที่สองก็วิ่งไปซื้อน้ำมันพืชนะ พอซื้อเสร็จจ่ายเงินปุ๊บ เรียบร้อยปั๊บ เสร็จแล้ววิ่งกลับมาถึงบ้าน ก่อนถึงบ้าน ก็ไปเจอหลุมเดิมอีก น้องหนึ่งก็ไปสะดุดกับหลุมนั้น เสร็จแล้วน้ำมันพืชก็หกไปครึ่งขวด แต่ในขณะที่น้ำมันพืชหกไปแล้วนั่นเอง น้องหนึ่งเนี่ยไม่ได้ร้องไห้เสียใจเหมือนน้องวันนะ น้องหนึ่งเห็นว่า โอ้โห ดีใจจังเลย It is so lucky นะ I feel very happy เพราะว่าน้ำมันพืชเนี่ยหกไปแค่ครึ่งขวดเอง แต่ยังเหลือน้ำมันพืชอีกตั้งครึ่งขวดแน่ ยังเหลือน้ำมันพืชอีกตั้งครึ่งขวดแน่ ดีใจจังเลย น้องหนึ่งเนี่ยดีใจที่เหลือน้ำมันพืชอีกตั้งครึ่งขวด น้องหนึ่งรีบเดินกลับบ้านไป แล้วบอกกับแม่ว่า แม่ดีใจมากเลย เมื่อกี้ลูกล้ม แต่โชคดีมากๆเลยนะแม่ ลูกเหลือน้ำมันพืชอีกตั้งครึ่งขวดแน่ แม่ก็ยิ้ม สุดท้ายลูกคนสุดท้าย ชื่อน้องเอกหรือเอกะนะ ทั้งสามชื่อแปลว่าหนึ่งหมดเลย ชื่อแรกน้องวันเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อที่สองเป็นภาษาไทย ชื่อที่สามเป็นภาษาบาลี น้องเอกหรือน้องเอกะเนี่ยก็รีบวิ่งไปซื้อน้ำมันพืชอีก ลูกคนที่3ก็ซื้อปุ๊บจ่ายเงินปั๊บระหว่างทางที่กลับบ้านก็ไปสะดุดล้มหลุมเดิมอีก เมื่อสะดุดล้มหลุมเดิมเนี่ยเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นคือน้ำมันพืชหกไปครึ่งขวด แต่น้องเอกหรือน้องเอกะเนี่ย ก็ไม่ร้องไห้ แล้วก็มองเห็นว่าโชคดีจังเลยที่ตอนนี้เหลือน้ำมันพืชอีกตั้งครึ่งขวดแน่ และน้องเอกเนี่ยก็เอาปัญญาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น บอกกับตัวเองว่าเฮ้อครั้งต่อไปเนี่ยเราไม่อยากให้น้ำมันพืชเนี่ยมันหกอีกแล้วนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราจะไปทำงานไปรับจ็อบเสร็จแล้วจะได้เงินมาเอาเงินมาซื้อน้ำมันพืชตุนไว้เยอะๆเลยแล้วจะเอาไปให้แม่ น้องเอกก็วิ่งกลับบ้านแล้วก็บอกแม่ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม่ยิ้มแล้วดีใจ ว่าลูกเอกเนี่ยไปรอดแล้ว เราเห็นหรือยังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องวันน้องหนึ่งน้องเอกะหรือน้องเอกเนี่ยเป็นเหตุการณ์เดียวกันคือน้ำมันพืชหกเหมือนกันนะแต่น้องคนแรกน้องวันร้องไห้เสียใจ กับน้ำมันพืชที่หกไปแล้ว ส่วนน้องหนึ่งไม่ร้องไห้เสียใจมีความสุขคิดว่าตัวเองโชคดีมากๆเพราะยังเหลืออีกน้ำมันพืชอีกตั้งครึ่งขวด ส่วนน้องเอกะหรือน้องเอกคนที่สามไม่เสียใจยังไม่พอยังได้ปัญญาได้ประสบการณ์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าครั้งหน้าเนี่ยเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเราจะไปทำงานหาเงินมาซื้อน้ำมันพืชตุนไว้เยอะๆให้แม่ทอดเฟรนช์ฟรายให้กินดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์เดียวกันแต่การปฏิบัติต่อเหตุการณ์นั้นต่างกันผลลัพธ์ต่างกันนี่แหละคือปัญญา3ระดับที่เราเห็นได้ชัดเลยเพราะทุกๆอย่างนั้นเป็นครูไม่ใช่แค่คำเทศคำสอนแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา every moment in your life คือครูชั้นดีคือธรรมะแล้วเราจะรับธรรมะจากเหตุการณ์นั้นได้หรือเปล่านั่นเองนะก็ขอฝากไว้ครับ
ขอเติมจากท่านอารยันนะ ว่าเราจะพัฒนาตนให้เป็นคนที่มีปัญญาได้อย่างไร ก็มีหลัก3ประการ 1สุตตมยปัญญา เป็นนักฟังเป็นนักอ่านเป็นนักค้น ตามคติที่ว่า เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิต บำเพ็ญตนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ 2 จินตามยปัญญา เรียนรู้ข้อมูลข่าวสาร information ต่างๆแล้ว ต้องเอามาคิด เอามานึก เอามาตรึก เอามาตรอง จนได้ปัญญามาเป็นของตัวเอง อย่าเชื่อทั้งหมด เปลี่ยนข้อมูลดิบให้เป็นข้อมูลสุก ด้วยการเลือกสรรกลั่นกรอง เอาข้อมูลนั้นมาใช้ประโยชน์ 3 ภาวนามยปัญญา พิจารณาความจริงของกายของใจ จนรู้เท่ารู้ทันว่ากายใจของเรานั้น ตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่สามารถที่จะยึดติดถือมั่นได้ ถ้าฝึก3อย่างนี้ ก็จะมีปัญญา3ขั้น 1. ปัญญาจากการ ศึกษา 2. ปัญญาจากการคิด 3. ปัญญาจากการ เข้าใจความจริงของโลกของชีวิต ถ้ามีปัญญา3ประการนี้ ก็เอาชีวิตนี้รอด โดยร่มเย็นและเป็นสุข เอาละตอนท้ายนิมนต์ท่านดร.พระมหาสันทัดสรุปครับ
นั้นเราทั้งหลายการที่จะเข้าถึง หลักธรรม ในการฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ การที่เราจะได้สติปัญญา นำไป เพื่อที่จะประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตก็นำหลัก การเจริญสติปัญญาดังที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดมได้สรุปไปเมื่อกี้ว่าสุตมยปัญญาปัญญาจากเกิดปัญญาที่เกิดจากการเล่าเรียนการศึกษา เราต้องหาข้อมูลศึกษาหาข้อมูลเมื่อรู้เรื่องสิ่งที่เราต้องรู้และสิ่งที่เรารู้นั้นรู้ไปเพื่ออะไร เมื่อเรารู้แล้ว ก็ไปสู่กระบวนการของจินตามยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการลงมือ ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณานะเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็ต้องมาพิจารณาไตร่ตรองด้วยใช้โยนิโสมนสิการคือการคิดโดยแยบคายในเรื่องนั้นๆเป็นกระบวนการ การพัฒนาปัญญาในระดับที่2และระดับที่3ก็คือภาวนามยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการลงมือทำอะไรจะเกิดผลได้ก็อยู่ที่ปัญญาระดับ3นี่แหละก็คือลงมือทำเพื่อให้เกิดสำเร็จผลตามที่เราปรารถนาเราตั้งใจไว้แล้วนั้นสติปัญญาจะเกิดขึ้นกับเราด้วยกระบวนการทั้ง3อย่างนี้นะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่รับชมและรับฟังอารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤต ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขยาปารามาราภาสันตุติปารามังดานังวิสาสาปารามายตินิพพานังปารามังสุขัง พระมังการังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต